จุดที่พลาดเวลาที่เราทำแล้วเนี่ยทำให้คนทำธุรกิจเนี่ยเสียภาษีเกินจำเป็นมีอะไรบ้างนะครับ เรื่องที่1ครับก็คือว่ารายจ่ายที่จ่ายแบบไม่ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาทำธุรกิจเนี่ยเรามีทั้งรายรับและก็รายจ่ายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยหลักแล้วในการทำธุรกิจเนี่ยส่วนใหญ่จะเสียจากฐานกำไร นั่นก็แปลว่าเมื่อเราขายสินค้าไปแล้วเนี่ยเรามีต้นทุนมาหักนะครับ ต้นทุนนั้นเป็นต้นทุนที่สรรพากรยอมรับและถูกต้องเนี่ยก็แปลว่าเราจะเสียจากกำไรเท่านั้นนะครับ แต่หลายๆธุรกิจนะครับต้นทุนขาเข้าเวลาที่เราซื้อของเข้ามาเนี่ยมีบิลไม่ถูกต้องนะครับ เพราะตรงนี้ก็ทำให้เราสามารถที่จะเสียภาษีเกินความจำเป็น ภาษีที่เราต้องจ่ายไปมาจากยอดขายเลยนะครับ เรื่องที่2ครับเสียภาษีเกินความจำเป็นจากการที่เราไม่เข้าใจกฎระเบียบทางภาษีนะครับ หลายๆเรื่องนะครับ เวลาที่เราเสียภาษีนะครับจะมีกำหนดเวลาที่เราต้องเสียภาษีนะครับ เช่นนะครับภาษีหักหน้าที่จ่ายนะครับจ่ายในวันที่7นะครับหรือวันที่ 15 ถ้าเรายื่นทางเน็ตนะครับหรือภาษีมูลค่าเพิ่มจ่ายในวันที่ 15 หรือวันที่ 23 ถ้าเรายื่นทางเน็ตนะครับถ้าเราเข้าใจนะครับจ่ายในเวลา เราก็เสียภาษีเท่าที่กฎหมายกำหนดเท่านั้น เรื่องถัดมานะครับไม่เข้าใจสิทธิประโยชน์ทางภาษีนะครับ เวลาที่กฎหมายนะครับมีกฎหมายทางภาษีเป็นพื้นฐานแล้ว แต่ละปีจะมีสิทธิประโยชน์ทางภาษีให้เรานะครับ เช่น สัมมนาเที่ยวเมืองรองนะครับ อบรมสัมมนาต่างๆเหล่านี้นะครับ ถ้าเกิดเรารู้นะครับ เราสามารถเอามาหักได้ 2 เท่าบ้าง 2 เท่าครึ่งบ้างนะครับ เข้าใจ 3 เรื่องนี้เราก็จะเสียภาษีไม่เกินความจำเป็นนะครับ